โอ้
กึบเลย เนื้อหัวใจมันจะหนึบๆนะ
ลืมเราใจนะ
ปิดท้ายด้วยเนื้อครับ
เอาละครับปดเข้า
ใส่ลงไปอย่างนี้เลยครับ
โอ้โหของอร่อยทั้งนั้น
ยอด สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันในป่าไผ่อีกแล้ววันนี้ได้ของอร่อยมาครับผมอันนี้จะเป็นรวมเครื่องในวัวนะครับผมจะให้พ่อทำต้มขมนะอยากกินมากต้มขมพ่อโอ้พอดี เอาตองมาละนี่
ลองมาเนี่ยนะ
เครื่องใน
ฮะ
ดูกันเครื่องใน
โอ้นักกินนักว่ะ
ผมมีเมนูที่อยากกินละเดี๋ยวให้พ่อทำทั้งหมดนี้2 โล
2 โลใครเอาให้นักขนาด
มีเพี้ย เทเลยไหมพ่อเทดูเลยไหม
ทีนี้
มาเทเลยเทเลย นี่
โอ้เท่า
โอ้โหรวมเลย
โอ้โห
เพราะว่าทำอะไรถ้าเป็นเครื่องในอย่างนี้
คือนางอี ร่มขมกับเกียงอ่อนช่องยางเนี่ย
ใช่ไม่ต้มขมก็แกงอ่อม
แม่น
วันนี้ผมอยากกินต้มขมอะ
ต้มขม
ได้ไหม
ต้มขมก็ได้
เนาะต้มขมสูตรครัวไผ่แล้วกัน
แม่นแม่น
นี่ผมขอเพี้ยเขามาด้วย
เพ่นี่กันหม้อ
จะได้ใส่เพี้ยแบบขมหน่อยนะครับ
หม้อขนาดเนี่ยไหนมีชัยหวานแม่มหัวใจเนี่ย
อันนี้เหรอแม้มเหรอ
ในแม่มเนี่ยนะ
อ๋อ
ในปอด ในหมักเกี้ยวหมักเกี้ยวก็มีนี่
ไอ้ มะแก้วเนาะ
ชุดยอดเนี่ยหลายอย่าง
นี่แหละเครื่องในรวมๆเนี่ยครับทำแกงนะสุดยอดเลย
รวม สุดยอดสุดยอดนี่นะ
ต้มขมครับผมไปมาดูกันมีเครื่องอะไรบ้างครับผมเราจะเริ่มจากการล้างเครื่องในของเราก่อน
ล้างสะอาดก่อนกันนี่
ล้างเครื่องในให้สะอาดก่อน นี่ ได้แล้วพ่อ
ได้ละ หนักขนาดละ
เยอะมากจะหมดไหมพ่อเนี่ย
ผมทั้งหมดออกมันหนักขนาดบาง
มันเยอะเนาะ
เยอะกะ
ดูดินี่ก็เยอะแล้วทำสักครึ่งหนึ่งเนาะอีกครึ่งหนึ่งอะ
ครึ่งหนึ่งไปคือเมียทำ
เอาไปบ้านเนาะ
ไปบ้าน
เกิดแม่อยากทำกินอะไรก็แล้วแต่นะครับเอาไปแบ่งให้แม่ที่บ้าน
เดี๋ยวตี
โอ้วันนี้ชักมีด <laughs> ได้กินเนื้ออีกแล้วครับผม
กินนี่กินนี่ มีนี่มาเนี่ย เข้าใจ
หัวใจครับผม ดูดิ
โอ้
กึบเลย เนื้อหัวใจมันจะหนึบๆนะ
ลืมเราใจนะ
มีพึ่งเขียวหน่อยนะครับ
มันมีฉับนะไม่กินของมันนะ
มันกิน เนื้อ อันนี้คืออะไรนะพ่อ
เมียมันนะ
แม้มเนาะ
เมียมัน
แม้มพ่อเรียกว่าแม้มนะคุณผู้ชมเรียกอะไรก็คอมเมนต์บอกได้
เมียม
เยอะแล้วเนี่ย
ก็เหลือเยอะ
เอาอย่างนี้อย่างหน่อยพ่อเนาะ
นั่นกะ
นี่มาแก้ว
เกี่ยว
ไส้อ่อน
ไส้อ่อน
ไส้อ่อนไส้หวาน อันนี้ก็ครึ่งหนึ่งเนาะ
ครึ่ง
อย่างนี้อย่างหน่อยนะครับ
นึง
อันนี้ก็สักหน่อยนะครับอันนี้อะไรอะพ่อ
นี่เขาก็มาใช้หมักเพิ่งนะ
ใส่มะเฟือง ต่อไป
ควบหมดอะไรเอาจิ้นก่อนเนอะ
สุดท้ายแล้วเนาะ
ได้ละ
สุดท้ายเป็นเนื้อครับ เนื้อนิดหน่อย
ใส่เนื้อนิดหน่อย
เนื้อนี่ก็เลือกเป็นติดมันนะครับคุณผู้ชม ปิดท้ายด้วยเนื้อครับ
เอาละครับปดเท่า
เต็มถ้วยเลยโอ้โห
เต็มถ้วย นะครับ
หั่นเรียบร้อยครับผมโอ้โหเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เยอะขนาดไหน
พอนะพ่อเนาะ
พอละ
อันนี้เราก็จะเอาไปบ้าน
ไปบ้าน
ให้แม่ทำเกิดแม่อยากกินแกงอะไรก็แล้วแต่แม่เลยนะครับแต่วันนี้เราจะต้มขมครับผมนี่
เดี๋ยว ต้มขมต้มขมก่อน
เอาครับต่อไปมาดูเครื่องกันมีอะไรบ้างพ่อ
เครื่องต้มขมอ่ะ
ครับผม
จากไข่ ใบมะกรูดผักกีฝรั่ง ผักป้อมต้นหอมข่าพริก ชะโรดเกลือก็เลือดแล้วก็เพ่นะครับ
แค่นี้เนาะ
ต้มขม
รอบนี้มีใบมะกรูดนะครับผม
เราไม่มีละ
จริงๆพ่อไม่ค่อยชอบแต่ว่ามันต้องมีอ่ะต้มขมมันต้องมีกลิ่นใบมะกรูดหน่อย
ลองมีอ่ะถ้า เรา ต้องใส่ถ้ากินเข้าไปนะมันก็ชอบมันน้อยๆก่อนนะ
<laughs>
ตอนแรกๆผมชอบเพราะกินหลายตื้อแล้วเค็มมากแล้วนะ
เริ่มจะชอบแล้ว
เริ่มแล้ว
ตะไคร้นี่ก็เป็นสมุนไพรนะครับ ดับคาวอย่างดีเลยนะพ่อเนาะ
แม่น ถ้าเขาต้มขมมันนะถ้ามีจักไข่หมักกุนน้ำไรเนอะ สองอย่างน้ำไรละ
<laughs> ต้องมี สองอย่างต้องมีครับ
ต้องมี ขาโยกขาโยก
อันนี้ไข่หยกกินได้ครับ
ขาโยกกินได้เปื่อยน้อยนะขาโยกนะ กินเลย
กินออกมาเลย <laughs> ใบมะกรูดนะครับ นี่เด็ดเอาใบอย่างเงี้ยเนาะ
นี่กะ
นี่ดูหน่อยพ่อ นี่จะได้ใบอย่างงี้ หอม
ความมะกรูดด้วยนะ
มีรากผักชีหน่อยเนาะ
ใส่รากผักชีหน่อย กระทะลงเตาแล้วครับผม
นำกระทะลงเตาครับวันนี้กระทะลงเตาได้กินเนื้อครับผม
เนื้อ
เครื่องในวัว
เครื่องในงัวตามเหมือนนำนะครับ
โอ้แป๊บเดียวดูดิน้ำจะเดือดแล้วครับ
นี่ครับใส่เครื่องเจียวไว้นะครับ
ใส่ลงไปเลยเนาะ
ไป
สมุนไพรครับผม
โอ้สุดยอดเลย
ดับกลิ่นคาวครับ เอาไม่หมดหรอพ่อ
ได้ไม่หมดไว้ใส่ที่หลัง
อ๋อ
ถ้าเท้าที่เขามันชุกแล้วที่ใส่ก็ใส่มันจะเป็นสีเขียวหน่อยนะ
ใช่ใช่เพราะอันที่ต้มนี่มันจะออกเหลืองเลยเนี่ย
สีเหลืองนี่ครับเกลือนี่ครับ
ปรุงรสเลยเนาะ
ปรุงรสเลย
เกลือครับผม
ชูรสนะครับนี่
ชูรสครับ มีขมิ้นไหมพ่อ
ขมิ้นใช่
อันนี้ไม่มีเนาะสูตรต้มขมไม่มีขมิ้นนะครับ
ไม่มีขมิ้น นี่ครับต่อไปเนื้อนะครับนี่โอ้
เครื่องในเหรอพ่อ
เครื่องในเนื้อน้อยๆเดี๋ยว
เครื่องใน <laughs> เนื้อมีนิดหน่อยเครื่องใน
เนื้อไม่นิดหน่อยเครื่องเนื้อนักขนาดละเอาละครับ
ใส่ลงไปอย่างนี้เลยครับ
โอ้โหของอร่อยทั้งนั้น
ยอด
นี่
ไม่ต้องกลัวคาวนะครับผม สมุนไพรเราเต็มเลยครับ
เตรียมเลย
อันนี้ต่อไปแล้วพ่อ
ต่อไปก็รอมันเดือดกะ
ให้มันเดือดเนาะ
มันเดือด
เอาแล้วเพี้ยกับเลือดอะพ่อ
พริกกับเลือดใกล้ๆได้เปื่อยก็ใช่
อ๋อโอเค
ตุ๋นไปเรื่อยๆก่อน
อันนี้ก็ตุ๋นไปอย่างนี้เรื่อยๆเนาะ
อีกอะ
นี่ก็ผ่านไป20กว่านาทีครับผมเดี๋ยวเราเปิดฝาดูนะครับ ฟึบโอ้โห
โอ้ย
กลิ่นหอม
กลิ่นนี่ช่วยๆเลยอะ
มันหอมข่าตะไคร้แล้วก็มีกลิ่นแบบเครื่องในอ่ะ
โอ้ นี่
ดูน้ำเข้มข้นแล้วเนี่ย
เหรอ
แต่มันยังไม่เปื่อยนะพ่อเนาะ
มันเปื่อยจ้ะ
จริงๆมันสุกแล้วแหละเนี่ย
สุกแล้วสุกแล้วมัน
สุกแล้วแต่มันยังไม่เปื่อยมันจะเหนียว
ไม่เปื่อย
ผมว่าน่าจะอีกสักประมาณสักชั่วโมงอะเนาะ
ประมาณนั้น
ตุ๋นไปเรื่อยครับ
เหรอ โอ้ยโอ้น้ำลายไหลละ
ตุ๋นไว้ก่อนเนาะ
ตุ๋นไว้ก่อนปิดฝาไว้นะครับ
ปิดฝาไว้ครับผม เดี๋ยวมาเจอกันครับ ผ่านไปเกือบ2ชั่วโมงครับผมนี่เปื่อยแล้วแหละ
เปื่อยละ
มันน่าจะเปื่อยแล้วครับเราก็จะใส่เลือดนะครับ
ครับใส่เลือดลงไปครับ
เลือดนี่ก็จะทำให้น้ำเข้มข้นนะครับคุณผู้ชม
ใส่สองซอกเนาะ
เอาเลย นี่ เลือดนี่ก็แป๊บเดียวครับ
ใส่พี่ลงไปแล้วครับ
ตามด้วยเพี้ยผม
เอาเต็มที่เลยครับ หมดเลย
โอ้ย
รถโอ้
ใส่เพี้ยถ้วยหนึ่งเลยครับคุณผู้ชม
<laughs> ผาไปนะครับ
ปิดฝาไว้ครับเพี้ยจะได้สุกนะครับผม นี่ครับปิดท้ายด้วยต้นหอมผักชี แล้วก็ผักชีฝรั่งนะครับผม เราทำ2ถ้วยเพราะว่าถ้วยนี้จะใส่พริกนะครับพ่อกินเผ็ดได้อันเนี้ยไม่ใส่พริกนะครับ
ในมาเพชรในเพชรนี่นะครับ
ครับ สัก2ช้อนเนาะ
จัด
จริงๆต้มขมเนี่ยต้องเผ็ดๆเนี่ยนะพ่อเนาะถึงจะเข้านะ
นั่นแหละ นี่ครับ
พอใส่พริกแล้วออกแดงๆขึ้นมาเลยอ่ะ
สีแดงขึ้นมา
คือน้ำลายละ
นี่ครับเดี๋ยวลองจิ้มแล้วครับผมนี่ครับ
พ่อจะทำการชิมแล้วครับโอ้นี่อะไรพ่อ
เมี่ยม
แมมเนาะ
นี่ครับ
อันนี้แหละอุ้ยพอต้มออกมาแล้วมันใหญ่เนาะ
ใหญ่กว่าเมี่ยมนะ
ตึงๆเลยอะ
นี่ครับลองจิ้มแล้วครับ
อะไรครับ
ลองจิ้มแล้วครับผม
เป็นไงบ้างครับ
อี้ก่าเหมาะขนาด อี้ก่าเหมาะขนาด อี้ก่าเหมาะขนาดโอ้สุดยอดมันหอม อันเนี่ยเรากินความอะไรอย่างกินข่ากินมะกรูดกินเครื่องมันอ่ะเข้านี้ขนาดอ่ะ
สมุนไพรไง
สุดยอดกินเครื่องนั้นเข้านี้ขนาดแล้วมันหอมเครื่องนั้นนะ
มันเป็นกลิ่นเนื้อไงถาใครชอบเนื้อต้องลองครับ
เนี่ย้ อ๋อขมนี่ขนาดละ สุดยอดเมียมันไม่กินของมันเนอะแล้วก็
อ๋อ
หัวใจมะแก้วก็ไม่กินมะแก้วมันเนอะไม่กินนะ
แต่ละอย่างก็มีกลิ่นของมันอ่ะ
แล้วอย่าง
โอ้โห
ขมนี่ขนาดละ
โอ้นี่กระดูก
นี่ก็ลูก กรึบนี่ขนาดละ
กรึบๆเลยอ่ะ
หนุบเปื่อยมันอ่ะ
กระดูกอ่อนกระดูกอ่อน
แม่ง
แม้ม
เมี่ยม
อันเนี้ยทีเด็ดน่าจะนุ่มๆอ่ะ
มันนุ่มแล้วก็มัน ไม่กลิ่นของมันกลิ่นเมี่ยมอ่ะ เข้ากันนั่งมากรูดสุดยอด
ไปมากินข้าวกันเนาะ เดี๋ยวแล้วครับผมของผมไม่มีพริกนะครับ
เอา
คนละถ้วยเลย
ถ้าใครกินเผ็ดพี่น้องนี่
<laughs> ชิมดูน้ำซุปก่อนไอ้น้ำแกง อ๋อคุณผู้ชมเนี่ยดู
ต้มขมต้มขม
ขมกำลังดีเลยพ่อ ขมขี้เพี้ยผมชอบมาก มันไม่เหมือนดีนะขี้เพี้ยไม่เหมือนดี
ใช่ไหม ของกินเผ็ดมันมีกลิ่นมันหอมมันหอมหน่อย
อันนี้เป็นไส้จะเปื่อยไหมลองดู
ให้หวาน
ไส้นุ่มเลย
นุ่มกะอันข้าวต้มมันเปื่อยแล้วหรอ ใช้กินง่ายเนอะ
ครับ
ถ้ามันเปื่อยในใช้กินยากนะ
มันเหนียวทำไมเปื่อยนี่เหนียว
เหนียว นี่นะครับ เครื่องใน
กระดูก สะใจ
เนี่ย
ผักหน่อย
เนาะกลับไป
ต่อไปสั่งแต่ไส้ได้ไหมไส้เยอะๆไส้นี่อร่อยมากเลยอ่ะ
ใช้หวานเนี่ย ใช้หวานเนาะ
ไส้หวาน ลองชิมที่เผ็ดหน่อย เผ็ดมากไหมพ่อ
หน่อยเดี๋ยว หมกจับอ่ะ
เผ็ดนี่อร่อยกว่า เนาะรสชาติเข้มข้นกว่าแต่ผมไม่กล้ากินเผ็ดเยอะครับไม่ใช่ผมกินไม่ได้ผมชอบ แต่ท้องไส้ผมดีแล้วผมก็ยังกินนิดๆหน่อยๆนี่
เนี่ย เมียมเนี่ยอะไรขนาดนั้น
แม้ม
เมียมนะ เมียมมันงึบงึบดีนะ
ลองดูหน่อยแม้มครับนี่ แม้ม เคี้ยวแล้วเหมือนมีเลือดมีอะไรข้างในอ่ะคือออกมา
หวานหวานออกมาหน่อย ข้าวเกี้ยวนะ
ครับ
มาไปคืออันนั้นคือดีเป็นมาเพี้ยนเนี่ยก่อนเนอะ
อ๋อ เฮ้ยตะไคร้ก็กินได้เลยพ่อ เคี้ยวได้กรึบๆเลยตะไคร้อ่ะ
อะไรกัน
ไม้มะกรูดก็กินได้นี่เป็นเนื้อครับ นี่เป็นเนื้อ
<coughs> นี่นะครับ คะน้า เหมาะ
ลมแรงข้าวแห้งครับ สะใจต้มขม น้ำก็ขมพอดีเลยอ่ะ
น้ำมันเนี้ย ขมเท่นะมาเต้ามันมาเต้าดี นี่ขมเต้นะแต่ขมนะ
แต่ดีไม่ค่อยชอบผมไม่ค่อยชอบมันขมขมเกินไปอ่ะขมจี๊ดอย่างนี้แหละ
เพ่นั้นมันหอม
ตะไคร้กรึบๆเลยคุณผู้ชม โอ้ยนี่กระดูกพ่อเอาไหมดูก่อนมีไหม
มีการนี่ดูอันนี้ นี่ นกกินไหมกินไหมพี่เพชรเนาะ
ติดเป็นไง
ต่างไปน้อยต่างเพชร
ต่างเพชร
สาวเติมปีก็เป็นเอีย
ครับ
น้ำคำคนมันน้อย
เนื้อติดมัน ตาย น้ำรองคอเลย ล้างคอด้วยน้ำ สะใจ โอ้ยนี่เนื้อมันพ่อเอานะเฮ้ยนี่แม้มเหลืออยู่
เฮ้ย
นี่พ่อเอาแม้มเลย
มา
เอาเนื้ออ่ะ ปิดท้ายรอบสองแล้วกัน
ลูกอ่อนลูกอ่อน นี่ครับ
เนื้อมันก็
เหมาะ
สุดยอดเหมือนกัน ไม่เหนียว สะใจครับ
สุดยอด
ก็อิ่มแล้วพ่อเนาะ
อิ่มละ
ต้มขม
สุดยอดวันนี้
กินกับข้าวเหนียวนะครับ